เพราะว่าเครื่องขุด Bitcoin นี้เป็นเครื่องที่เขาเรียกว่า Lucky Miner อันนี้มาแนวดวงล้วนๆนะไสยศาสตร์อะไรเอาให้หมดนะจุดธูปบอกเลยก็ได้นะครับทำไงก็ได้นะครับ ให้เครื่องนี้ถูกรางวัล คุณจะได้ประมาณสัก 6 ล้านนะครับเหมือนถูกรางวัลที่ 1 เสียงเงียบนะเสียงเบานะขุดในห้องได้ สวัสดีครับเจนะ Bitcoin Miner นะครับ วันนี้นะ เรามาช่วง Bitcoin ลงนะฮะแต่วันนี้เราอยู่กับเครื่องขุด Bitcoin เหมือนกันนะฮะ ทุกครั้งจะเสียงดังมากเลยนะครับ ในเครื่องขุด Bitcoin นะฮะแต่วันนี้เสียงเงียบมากนะครับ เพราะว่าเครื่องขุด Bitcoin นี้เป็นเครื่องที่เขาเรียกว่า Lucky Miner นะฮะทำไมมันถึงเป็น Lucky Miner นะครับ เพราะว่าเขาไม่เน้นการขุดระยะ คืนทุนแบบยาวนานนะครับ เขาเน้น ดวงล้วนๆนะฮะอันนี้มาแนวดวงล้วนๆนะไสยศาสตร์อะไรเอาให้หมดนะจุดธูปบอกเลยก็ได้นะครับ ทำไงก็ได้นะครับ ให้เครื่องนี้ ถูกรางวัลนะฮะจริงๆมันไม่ได้ถูกรางวัลอะไรหรอกมันคือได้บล็อกของ Bitcoin นะฮะ ตอนนี้เมื่อก่อน6 Bitcoin นะก็เยอะนะฮะตอนนี้3 Bitcoin ก็เยอะอยู่เหมือนเดิมนะฮะ 3.125 Bitcoin นะครับต่อ1บล็อกนะครับ ถ้าเกิดเครื่องนี้ทำได้นะฮะคุณจะได้ประมาณอยู่ สัก6ล้านนะฮะเหมือนถูกรางวัลที่1นะ มาดูกันว่าเครื่องนี้มันใช้งานยังไงนะฮะแล้วโอกาสถูกมันเท่าไหร่นะครับ อย่างแรกนะครับ เราเสียบเครื่องนะครับ เสียบไฟ เรียบร้อยแล้วนะครับ วิธีใช้งานเครื่องนะครับ ตัวนี้ใช้งานผ่าน Wi-Fi นะครับ ไม่ต้องเสียบแลนนะฮะเสียบปลั๊กอย่างเดียว เสียบปลั๊กรับตังค์นะฮะถ้า ทุกคนนะฮะจะเซตค่านะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันว่ามันเซตยังไงนะ อย่างแรกนะครับ เราต้องหา Wi-Fi ของตัวเครื่องนี้ก่อนนะครับ ที่จะเข้าไปนะฮะ ตัวของตั้งค่านะฮะ เราต้องไปที่ตั้งค่า Wi-Fi นะครับ กดเข้าไปในมือถือนะครับ แล้วก็ ไปด้าน Wi-Fi นะฮะ เราจะเห็น Wi-Fi มากมายนะครับ แต่เราจะเห็น Wi-Fi ตัวหนึ่งนะครับ ที่ชื่อว่า Connect Network ที่ชื่อว่า Lucky นะครับ _d003 อันนี้คือเครื่องนี้นะ และเครื่องอื่นมันก็จะเป็น xxx นะฮะ underscore lucky underscore ต่างๆนะครับ เข้าไปใน Wi-Fi เสร็จแล้วนะครับ จะทำไงต่อนะฮะ ก็ไปที่พอเชื่อมต่อ Wi-Fi แล้วนะครับ เราจะได้ IP นะฮะ ประมาณ 192.168.4.2 นะฮะ อันนี้คือเครื่องของเรานะ แต่ Gateway ก็คือเครื่องนี้ที่ปล่อยออกมานะครับ จะชื่อว่า 192.168.4.1 นะครับ นี่ ถ้าใช้ตัวสแกนก็ได้นะครับ หรือว่าลอง IP นี้เลยก็ได้นะครับ.4.1 นะฮะ เข้าเสร็จนะครับ ก็จะเห็น ที่เป็นหน้า ตั้งค่านะครับ นี่เข้ามาด้วย IP นี้นะ.4.1 นะครับ เข้ามาตั้งค่านะครับ ก็เข้ามาเสร็จนะครับ เราก็ตอนนี้จะเห็นสังเกตว่า Wi-Fi status connect จะเป็น fail อยู่นะครับ เราก็ทำการไปที่ setting นะครับ พอไปที่ setting เนี่ย เราจะเห็นช่อง Wi-Fi นะครับ เราก็ใส่ชื่อ Wi-Fi ที่บ้านเรานะฮะ อันนี้เราเป็น Home Miner นะฮะ แล้วก็ใส่ Home Miner นะ Wi-Fi ชื่อที่บ้านเราขอเป็น 2.4G นะครับ ไม่เอา Wi-Fi 5G นะ 2.4G นะครับ ก็ใส่ลงไปนะครับ แล้วก็ใส่รหัส Wi-Fi นะฮะ แล้วก็ใส่ตัว pool ที่ต้องการโซโล่นะครับ ตัวนี้เน้นโซโล่นะ Lucky Miner นะครับ ต้องการโซโล่จริงเวียก็โซโล่ได้นะครับทุกคน เวียก็ทำได้นะ แล้วก็ใส่ตัว URL นะครับ ใส่พอร์ตนะครับ แล้วก็ใส่ username นะฮะ บางที่อาจจะเป็นตัว wallet address นะฮะ อันนี้เป็น username นะฮะ frequency ไม่ต้องตั้งนะฮะ มันตั้งมา fix มานะฮะ สามารถเปลี่ยนได้นะฮะ ตอนนี้575นะฮะ สามารถเปลี่ยนได้นะครับ เพื่อที่ปรับความแรงของเครื่องได้นะครับ เราเซฟเสร็จนะครับ ตัวนี้ก็ตั้ง auto พัดลมนะฮะ มันร้อนมันก็แรงขึ้นนะ มันเบามันก็เบาเองนะครับ ตั้งเสร็จนะครับ ก็เซฟนะฮะ หลังจากเซฟเสร็จนะครับ ให้ restart เครื่องนะฮะ restart เครื่องก็จะขึ้นมาแบบนี้นะ ก็สังเกตว่า Wi-Fi status connect ต้องเป็น connected นะครับ connected คือ connect เรียบร้อยแล้วนะฮะ พอมัน connect เรียบร้อยนะครับ มันก็จะเชื่อมไปยัง pool นะฮะ เชื่อมมา pool เสร็จมันก็จะวัดออกมาว่าตอนนี้กินไฟ 17 วัตต์นะฮะ แล้วก็ input อยู่ 5 มิลลิแอมมิลลิโวลต์นะครับ ความถี่เท่าไหร่นะ ไฟเท่าไหร่นะครับ รอบพัดลมเท่าไหร่นะฮะ อุณหภูมิตัวของเครื่อง 58 องศานะฮะ แล้วก็ยังบอกแรงขุดอีกนะครับ ว่าแรงขุด 444.91 TH นะครับ กินไฟ 3.9 39 วัตต์ต่อ TH นะครับบอกละเอียดมากนะฮะ ค่า diff 10M นะ ประมาณนี้นะครับ ตั้งค่าเสร็จตัวนี้สามารถอัพเฟิร์มแวร์ได้นะครับ แล้วอัปเดตเว็บไซต์ได้นะ ก็สามารถอัพเป็นเฟิร์มแวร์ใหม่ได้นะ ก็เหมือนเครื่องขุดทั่วไปนะครับ ใช้งานค่อนข้างง่าย พอตั้งค่าเสร็จนะครับ เครื่องขุดมันแรงขุดมาแล้วนะครับ แล้วก็ไปดูแรงขุดที่เวียนะฮะ เราขุดเข้าเวียนะครับ เราก็ไปดูแรงขุดที่เวียนะ ตัวนี้ผมอาจจะขุดอยู่ทั้งหมด3เครื่องนะครับ ตัวที่ไม่ใส่ 105540 นะคือตัวนี้นะ แรงขุดก็เข้ามาเวียอยู่ที่ประมาณ 436 TH นะครับ ตรงนี้นะ ทุกคนสามารถไปปรับได้ถ้าเกิดเป็นเบียร์นะฮะ สามารถไปปรับตัวของสามารถลบอันที่ไม่ใช้ทิ้งได้ แล้วก็สามารถไปปรับในการmining setting นะฮะ ถ้าใครอยากโซโล่นะครับ ให้ change นะฮะ ตัวนี้แล้วเปลี่ยนเป็นโซโล่แล้วก็ confirm นะครับ มันก็จะเป็นโซโล่นะครับโซโล่ก็คือการทำ Lucky Miner นี่แหละนะฮะ ก็คือ ถ้าเจอบล็อกก็ได้เงิน ไม่ได้ไม่เจอบล็อกก็คือไม่ได้ตังค์เลยนะครับ อันนี้คือข้อที่ควรรู้นะครับ โซโล่คือทำไม่ได้บล็อกก็ไม่ได้ตังค์เลยนะ แต่ถ้าอันนี้เราปรับเป็นเฉลี่ยอยู่นะ มันก็จะมีเฉลี่ยแบบ PPS บวกกับ PPLNS นะฮะ PPLNS คือเฉลี่ยทั้งหมดเลยไม่ว่าโบนัสเฉลี่ยกันหมดนะ PPS บวกก็คือเฉลี่ยด้วยแล้วก็บวกโบนัสด้วยนะโบนัสก็คือเวลาเจอบล็อกนั่นเองนะฮะถ้าไม่เจอบล็อกก็ไม่ได้โบนัสนะครับ แต่ถ้าเกิดเราปรับเป็นโซโล่ล่ะโซโล่ก็คือเน้นโบนัสอย่างเดียว ถ้าได้โบนัสบอกมาที่เรานะครับ เราก็ได้เงินก้อนไปเลยนะ ถ้าไม่ได้ก็คือไม่ได้อะไรเลยนะครับ ประมาณนี้นะ pool ที่เขาแนะนำนะครับ ก็ จะมี pool หลายตัวนะครับ นี่นะ ก็จะมีVKBit นะครับ P2P SP VSV นะฮะ แล้วก็ ตัวนี้ถ้าเกิด BTC นะ ก็จะมี ตัวของ Public Pool ด้วย แล้วก็ viabtc ด้วยนะ แล้วก็มี BCH BSV DGB มันสามารถโซโล่ได้หลายเครื่องได้หลายเหรียญนะครับ แต่ได้ทีละเหรียญนะ เหรียญได้เหรียญหนึ่งนะครับ ก็สามารถไปโซโล่กันได้เหรียญอื่นอาจจะง่ายกว่า Bitcoin นะ เพราะ Bitcoin มันได้ 6 ล้านอ่ะมันยากอ่ะนะ แต่ถ้าเกิดเป็น BCH เงี้ยมันอาจจะได้ง่ายขึ้นนะครับ ถ้าเป็น เหรียญยิ่งเล็กนะครับ เหรียญยิ่งเล็กยิ่งถูกนะครับ โอกาสได้จะยิ่งเยอะนะครับ โอกาสได้จะยิ่งเยอะนะ ถ้าเหรียญใหญ่โอกาสได้ยิ่งน้อยนะครับ ตัวนี้มัน 0.5 TH นะครับ โอกาสได้1 Bitcoin นะ ใน ระยะเวลา 1 ปีเนี่ย มากแค่ไหนไปดูกันนะครับ วิธีคำนวณนะครับ เราใส่ 0.5 TH นะฮะ ไปที่ การคำนวณแรงขุดนะครับ แล้วก็ calculate ออกมานะ ก็จะได้อยู่ 0.0039 Bitcoin นะฮะ นี่คือ โอกาสที่จะได้ต่อ daily นะฮะ ต่อวันนะครับ เดี๋ยวขอไปใช้ ตัวของ 100 TH ดีกว่านะฮะ มาคำนวณขอมาคำนวณที่ ตัวของ What to Mine นะครับ ไปที่ตัวเหรียญนะฮะ เลือกไปที่เหรียญ Bitcoin นะครับ แล้วใส่ 0.5 TH เข้าไปนะครับ กินไฟตัวนี้อยู่ที่ประมาณ ถ้าดูจากที่วัดไฟนะฮะ ตัวนี้อยู่ที่ประมาณ 3 วัตต์เท่านั้นนะครับ 3 วัตต์เท่านั้นเองนะครับ3 วัตต์นะฮะ ถ้าเกิดใช้ที่วัดไฟ อ๋อ ประมาณขออภัยนะฮะ ดูผิดครับ มันมีสวิงขึ้นลงวัตต์ค่อนข้างเยอะนะ ตอนนี้อยู่ที่ 23 วัตต์นะครับ 23 วัตต์นะฮะ ใส่เข้าไปนะ นี่ What to mine นะครับ แล้วก็กด calculate นะ หลังจาก calculate นะครับ เราไปดู รายปีนะฮะ รายเดือนนะครับ reward นะครับ จะอยู่ที่ 0.69 ดอลลาร์นะครับ 0.69 ดอลลาร์นะ หรือถ้าเป็น Bitcoin นะครับ จะอยู่ที่ 0.00012 Bitcoin นะครับ เท่านี้นะฮะ Bitcoin นะครับ เราจะคำนวณยังไงนะ เราเอา 3.125 นะครับ 3.125 Bitcoin นะครับ หารด้วย Bitcoin ที่ได้นะฮะ ก็คือ 0.0012 Bitcoin เนี่ย มันเป็นการประเมินนะครับ ว่าใน 1 เดือนเนี่ย pool จะต้องจ่ายเท่านี้นะฮะ เพราะฉะนั้น pool ก็ต้องรู้โอกาสในการที่จะได้บล็อกอยู่แล้ว เพื่อมาคำนวณให้เราว่าจะได้เหรียญเท่านี้นะฮะ ต่อคนต่อแรงขุดเท่านี้นะฮะ แล้วเราจะคำนวณย้อนกลับนะครับว่า ถ้าแรงขุดเท่านี้โอกาสที่จะได้บล็อกเนี่ยจะอยู่ที่เท่าไหร่นะครับใน 1 ปี เราตรงนี้นะครับคูณ 12 ก่อนนะครับ ตัวนี้นะคูณ 12 นะครับ อันนี้ก็คือ ถ้าเกิดเราขุดตรงนะครับ เราจะได้เท่านี้เหรียญต่อ 1 ปีนะฮะ แล้วเราจะคิดว่าเท่านี้เหรียญน่ะมันเท่ากับกี่เปอร์เซ็นต์ ใน 3.125 Bitcoin นะครับ เราก็ไปคิดเป็นเปอร์เซ็นต์ ก็คือเอาตัวนี้นะครับไปคูณ100นะฮะ แล้วก็หารด้วย 3.125 นะฮะ ออกมานะครับแทนโอกาสได้บล็อกใน 1 ปีนะครับ จะอยู่ที่ 0.0046% นะฮะ 0.0046% นะครับ โอกาสที่จะได้ Bitcoin ใน 1 ปีนะครับ ก็ถือว่า เกือบเกือบเนี่ยก็ประมาณ1ใน 20,000 นะครับ 0.0046% นะครับ หรือประมาณ 1 ใน 20,000 นะครับ โอกาสที่จะได้ Bitcoin นะฮะ ในเครื่องนี้นะฮะ ตัวของ Lucky Miner นะครับ แต่ขอให้ไม่มีโอกาสเถอะนะฮะ ก็ลุ้นได้นะครับ ก็ถือว่าลุ้นได้นะ นะฮะ ก็อาจจะ เพิ่มเป็น 10 ปีนะ โอกาสก็ อาจจะเพิ่มขึ้นนะครับ อาจจะอยู่ที่ 0.04% นะฮะ หรือ 1 ใน 2,000 นะ ประมาณนี้นะฮะ ก็ลุ้นกันดูนะครับ หวย 1 ในล้าน 1 ในล้านก็ยังลุ้นนะฮะ อันนี้ก็ 1 ใน 20,000 นะฮะ ก็ลุ้นกันไป นะครับ ใน 1 ปีนะ 10 ปีก็ 1 ใน 2,000 นะฮะ โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ ฝากไว้เท่านี้นะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด subscribe Jay BitcoinMiner นะครับ นี่คือ Lucky Miner อ่ะ ราคา ลืมบอกราคานะครับ Lucky Miner นะ พร้อมส่งตอนนี้นะฮะ อยู่ที่ 5,500 นะครับ Pre-order 4,900 นะครับ เดี๋ยวของจะถึงช่วงประมาณ กลางเดือนนี้นะครับ ของถึงนะครับ ประมาณ 10 ตัว ใครสนใจจองนะครับ จองไว้เลยนะฮะ ก็ เสียงเงียบนะ เสียงเบานะครับ ขุดในห้องได้นะ วาง อินเล่นๆไฟประมาณ 23 วัตต์นะ 23 วัตต์มันกี่บาทนะครับ เดี๋ยวผมคิดให้นะ 23 วัตต์เนี่ย ดูจากตรงนี้นะ ประมาณเดือนละประมาณ 1.66 ดอลลาร์นะ ก็คือประมาณ คูณด้วย 37 นะครับ ก็อยู่ราวๆนะ 60 บาทต่อเดือนนะครับ 60 บาทต่อเดือนนะครับ เท่านั้นนะฮะ ก็ลุ้นกันไปนะฮะ ไม่ได้กินไฟอะไรมากมายนะครับ เหมือนเปิดไฟทิ้งไว้นะฮะ แค่นั้นเอง 23 วัตต์นะครับ เท่าหลอดไฟนะ ก็ฝากไว้นี้นะครับ กับเจ้าตัว Lucky Miner นะฮะ นี่ก็คือหน้า home เขาดูแรงขุดดูการกินไฟนะ ตอนนี้ 4.92 GH ละนะฮะ แล้วก็ setting ค่าต่างๆนะ แล้วก็ สามารถดู log แล้วก็หา IP ของ Lucky Miner ได้นะครับ วันนี้ก็ การใช้งานก็ประมาณนี้นะโชว์ log ได้นะ ประมาณนี้นี่ log มาแล้วนะครับ โอเคนะ ฟังก์ชันก็ไม่ยากมากนะครับ ถ้าใครซื้อแล้วทำไม่ได้นะครับ ก็ inbox มาสอบถามทางเพจได้นะฮะหรือเพจเครื่องขุดบิตคอยน์หารายได้นะ Facebook facebook.com/homeminer นะครับ หรือ Line @jayhomeminer นะครับ หรือ inbox มาทางYouTube คอมเมนต์มาก็ได้นะครับ เดี๋ยวเราติดต่อกลับนะฮะ ก็ฝากไว้นี้เท่านี้นะฮะ กดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe Jay Bitcoin ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ